เมื่อความสยองได้เริ่มต้นขึ้น ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม The Baby in Yellow นะ คืนนี้เป็นคืนที่3แล้ว ความโหดร้าย ความสยองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Baby in Yellow นะ เรามาอยู่กับการเป็นพี่เลี้ยงคืนที่3แล้ว ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ เราก็อยู่ในห้องเดิม ตอนนี้เรากำลังหาน้องอยู่นะ น้องอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะน้อง เมื่อคืนที่2น้องน่าจะหลับอยู่ อ๋อ นี่ไง น้องหลับอยู่จริงๆด้วยนะทุกคนนะ ถ้าน้องนอนหลับอยู่อย่างนี้เราก็คงจะต้องไปพักผ่อนกันละสิ เอา พูดไม่ทันขาดคำเลยนะเนี่ย ตื่นซะแล้ว เป็นอะไรเหรอเธอ โถ ร้องซะเสียงดังเลยอะไม่เป็นอะไรนะ เด็กเอ๋ยเด็กดี เชื่อฟังกันนะ เข้าใจไหม เอาล่ะนอนต่อนะ เฮ้ย น้องน่าจะละเมอนะทุกคน อาจจะละเมอตกใจหรือเปล่านะ เอ๊ะ เราหิวแล้วล่ะ มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย อุ้ย นี่มันมีชีส โอ้โห มีทั้งมะเขือเทศ แล้วก็แฮมนะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นชีสก็แล้วกัน เพราะว่าชีสกินกับขนมปังเนี่ยน่าจะอร่อยนะ เฮ้ย เราต้องย่างก่อนนะเนี่ย ถ้าเรากินดิบๆ มันก็จะไม่ดีอ่ะฮะ เอาโหยหล่นได้ไงเนี่ยสกปรก เอาทิ้งไปเลย นี่ ทิ้งให้หมด แล้วก็ไปหยิบใหม่นะ โอ้โห ชีสนี่ ของดี มีเยอะ มันต้องมีเครื่องปิ้งใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เมนูวันนี้เราก็จะใส่ขนมปังก่อนเลยนะ1แผ่น ตามด้วยชีส แล้วก็โปะด้วยอีกขนมปังอีก1แผ่นนะ แล้วก็ปิดเข้าไปเลย ยูฮูรอกินได้เลยนะอ้าวโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นี่มัน นี่ อะไรอะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอะ มีแต่รอยเลือด จะประตูเปิดได้ เกิดอะไรขึ้น มีขวดนมด้วยนะ อ๋อ เอ้ย เฮ้ย มีขวดนม เราต้องเอานมไปให้น้องอะ น้องน่าจะเล่นแกล้งอะไรหรือเปล่าเนี่ย เกิดเฮ้ยนั่นไงเสียงน้องร้อง เราอาจจะต้องเอาขวดนมไปรีบไปให้น้องนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โอ้โอ้เด็กดีโอ้ยโอ้ยอย่ากอดกันเลยนะนะ นี่นมมาแล้วนี่ไง เอาไปเลยโอ้ย น้องเขายังชั่วแล้วแต่ว่าน้องอึอีกแล้ว เฮ้ยปิดประตูก่อนเลย น้องอาจจะไม่พอใจนะ ที่เราเอานมมาให้ช้าไปหรือเปล่ากันเนี่ย แต่ว่าน้องจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนแล้วนะ เฮ้ย น้องแปลกๆด้วยเอาละเปลี่ยนผ้าอ้อมเลยแล้วกันนะ เฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เฮ้ยน้องเปลี่ยนไป น้องเปลี่ยนไปเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เฮ้ยนี่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยน้อง เป็นอะไรทำไมถึงลอยได้โอ้ยไปตรงนี้ เฮ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนหาจุกขนมให้น้องน้องอยากได้จุกขนมเหรอห้องนี้หรือเปล่าไม่มี เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยห้องนี้ก็ล็อกเฮ้ยนี่ไงจุกเฮ้ย เฮ้ยจุกขนมอยู่ไหน นี่ อยู่นี่ไงเฮ้ยจุกกระจก กระจกไปเลยเฮ้ยได้มาแล้ว เฮ้ยน้องเอาไปอยู่ไหน อยู่ไหนเอาไปให้น้องเลย นี่ไงเอาไป โอ้ โอ้ย น้องหลับแล้ว โอ้โห มันคืออะไรกันเนี่ย ความฝันของน้องเหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่านิทานให้หนูฟังเดี๋ยวนี้นะ
ว้าว เฮ้ย น้องอยากฟังนิทานเหรอ เอา แล้วทำไมต้องทำให้มันสยองด้วยอ่ะ จับตัวน้องมาก่อน นอนไปก่อนเลย เฮ้ยต้องเล่านิทานให้น้องฟังเหรอเนี่ย โอ้โห น้องอยากได้ตุ๊กตาแกะก่อนเหรอเอาไปเลยอย่าทำให้มันตายเฮ้ยหล่นมือสั่น ใจเย็นอ๋อนี่เอาไปเลยจ้าเอาไปเลยจ้า เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะเล่านิทานให้ฟังนะอย่าทำเรื่องแบบนี้อีกล่ะฉันกลัวนะ
เอาละนิทานเรื่อง
เจ้าชายกับเจ้าแกะนะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมันเหน็บหนาวไปทั้งปราสาทแสงจันทร์สาดส่องไปทั่ว สายลมพัดผ่าน
ไม่นะ
ผ้าม่านปลิวสะบัดออกเจ้าชายนอนอยู่บนเตียงของเขาแต่หลับไม่ลงเขาจึงเรียกหาแม่ของเขา
แม่ช่วยออกไปตามหาแกะของข้าให้ทีข้ากระหาย
เจ้าชายกล่าวแกะจึงไปนำเครื่องดื่มมา
เจ้า ข้าสกปรก
เจ้าชายกล่าวเจ้าแกะจึงไปนำเสื้อผ้าให้เขา
ข้าเหนื่อย
เจ้าชายกล่าว
ขอข้านับเจ้าอีกที1 2 3
มีอีกเรื่องเจ้าชายกล่าวก่อนที่ข้าจะไปนอนเขาเปิดดวงตาสีแดงและเขาหันหน้าออกไปทางเจ้าแกะ
มาร่วมฝันไปด้วยกันสิ
มาอยู่ในหัวข้าตลอดไป
อะไร เฮ้ยนี่เธอมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเด็กน้อยเฮ้ยไปไปดาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย อะไรขึ้น ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เธอคือใครอ่ะ เอาอีกตอนนี้เอาอีกคืออะไรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วเมื่อกี้นี่มันเรื่องอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทางกลับเข้าไปหาน้องก่อน น้องน่าจะเจอปีศาจ ครอบงำหรือเปล่านะเนี่ย เขาบอกว่าห้ามขึ้นไปข้างบนด้วย แต่ว่าเราต้องขึ้นไปนะเพราะเราเป็นห่วงน้อง เราต้องเปิดประตู เฮ้ย บอกแล้วไงว่าอย่าขึ้นมา ไม่ฟังกันเลยเหรอ เอา อ๋อไปตามลูกศรเลยเนี่ย ไปตามลูกกระต่ายนั่นเอง เปิดเข้าไปเลย เฮ้ยแต่ว่าน้องเป็นยังไงบ้างเนี่ย เฮ้ยแสงไฟแสงไฟทำไมมันริบหรี่อย่างนี้ อ๋อกดตรงนี้ใช่ไหม โอเค แค่รอนะ จะให้เราไปไหนกันแน่นี่ โอ้ย ได้แล้วได้แล้วน่าจะเป็นอ๋อเจ้ากระต่าย นี่ไง มันอยากออกไปเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยแกออกไปนะ ว่าแต่แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยแกเป็นตุ๊กตาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ก็จบไปแล้วนะสำหรับ EP 3 ของเรานะขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้เราอยากบอกว่า EP 3 เนี่ยมันสยองมาก มันต่างจาก EP 1 กับ EP 2 สิ้นดีเลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไป